ก้นจะจื้อเสื้อกูหน่อยเอาลง
เอา มาเบิ่งบาเมื่อกี้งัดมันพี่น้อง มันหัวเนี่ยโอ้
โยกโยกขึ้นนะสิ
หัวใหญ่สมควรพี่น้องขึ้นแล้วบาทเนี่ย เป็นจังใด
ขาด
หลายหัวอยู่พี่น้องหัว เงาเนี่ยสมควร
ซื้อมันจะได้หมดพอดี
จนปากฉลามอยากหักพี่น้อง ลองกำลังเบิง ขวดถารถ ใส่กำลังซะก่อน
เป็นอาจีลูก
มาเบิดครอบครัวมาเนี่ย ครอบครัวคนบ้านนอก หลานชายก็มา เฮ็ดซอยกันคือสิแล้วไว้อีดอกมาเนี่ย
อาจี
หัวมันประมาณนี้พี่น้อง
ผมไม่ใช่เนี่ย
มาเบิ่งเงาต่อไป อึบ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  มาเมื่อกี้งัดงัดงัด
หัวใหญ่ดีคนเดียว
ประมาณนี้พี่น้องบ่ใหญ่ปานใดธรรมดาตัวนี้
ขาดในบ้างได้แล้วมันขาดฮะ
ขาดน้ำก็มี
ขาดน้ำก็มี
มัน ดินจะแข็งแน่ ใหญ่เป๊ปซี่
เด้อพี่น้องมากนมันเด้อดิวดิว เด้อดิว มาแล้วมาเต็มเพ
ทั้งส่งทั้งแจนะแม่นเบานี่พระแสบ กับสาวหลาพระเทือเดินทางมาจากสวรรณเขต มาขวดมันซอย
ไปเลี้ยงว่าเราก็เอาอะไรกินมันยังเพิ่มเพิ่ม นี่บ่ ดี เอาซบใส่ ก็สิเหงาเหงาดีว่า เออ
มาลองเบิ่งให้ลูกสาวงัดบาดเนี่ย เป็นจังไดพี่น้องงัดงัดเป็นอยู่บ่ นางแอนนี่ อึบ งัดขึ้นแง่งๆงัดขึ้นแง่งๆแม่นแล้ว งัด อึบ อึบ โอ้ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว ลูกสาวก็งัดเป็นคือกัน ยกขึ้นเบิ่งดูหัวมัน ยกขึ้นดูล่ะ และหัวประมาณนี้พี่น้อง
ยกขึ้นให้ยัง
หัวก็ธรรมดา พอใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จักแม่นพันหยังซ้ำบ่จักชื่อมันจำได้พี่น้องเด้อ คนบ้านนอกพี่น้องพามาให้มาสวนมาขวดมัน มาเบิดครอบครัวมานี่ไปเบิ่งทางนั้นแม่นบ่าวนี่พาแซ่บกับภรรยาเพิ่นอยู่แจพุ่นพี่น้องทางป่าพุ่นใส่ใส่จกขุดบ่าวนี่พาแซ่บตอนนี้ตอใหญ่ใหญ่สมควรพี่น้อง
ง่ายอยู่
นั่งไงนี่เอาเล็กงัดมาให้บ่นี่งัดเบิ่งดูว่ามันสิใหญ่คือลำมันอยู่บ่หรือจังไดเบิ่งถอนโดยมือว่าซั่นลองพละกำลังเบิ่งบ่นี่พาแซ่บโอ้ใหญ่สมควรอยู่พี่น้องบ่ผิดหวังบ่ผิดหวังคือสิได้อยู่ประมาณ
ประมาณสิบโล
สิบ สิบโลพี่น้องบ่นี่พาแซ่บเพิ่นกำลังกำลังดีบ่ใส่ไม้ใส่แห้งคนเลยเอาลองมึงดูนั่งไอ้นี่
ได้อยู่บ่กระต่ายเอาแนวงาด
<laughs> อยากลองอยากดึงขึ้นนะบ่าว
เอาให้เป๊ปซี่มาลองเอาบัดนี้มาลองเบิ่งพละกำลังพี่น้องว่าสิแห้งซำใดสิซ้ำเบานี่พอแซ่บหรือว่าสิแห้งซ้ำเบาเมื่อกี้ลองเบิ่งพี่น้องมาลุ้นนำกันอ๊บหนึ่งสองสามอ๊บพละกำลังได้คือกันพี่น้องประมาณสิบโลนี่แหละพี่น้อง
จะสิบโลกันได้เลย
ภาษาคนบ้านนอก มาอยู่ไฮ่อยู่สวน มาขวดมันมาบนครอบครัวมันนี่
อยู่ไห้เลยโอ้ยฮอดไปโดนเลย
ปลูกมันกับปลูกปีตะมิดพี่น้องบ่เคยปลูกจักเทื่อมาลองเบิ่งกะ ประมาณนี้แหละพี่น้องหัวมันพาแม่ใหญ่เป๊ปซี่ปีหน้าก็สิลองเบิ่งอีกอยู่พี่น้องปีนี้ก็หัวมันก็คือว่าใหญ่เติบอยู่เนาะ เนี่ยเป๊ปซี่เรางัดบ่ได้เราเสียมขุดเอา ขุดเอาเทื่อละหัว มันสิแล้วง่ายบ่แนวนี้คือขุดเทื่อละหัว ไม่ใช่เป๊ปซี่ เบิ่งในพี่น้องนี่
เดี๋ยวเด้
หลานกับพ่อหลานหลานกับ มาเฮ็ดซอย เราซับเอาเทื่อละหัว บ่เป็นตาแล้วง่ายดอกพี่น้องแนวนี้
จ้างรถเขาก็มาไถเลย
รถเพิ่นก็บ่ว่างเนาะก็เลยขุด ขุดถารถ ถ้าก็ขุดได้สามคู่
หยังลูก
หลานชายก็มานำพี่น้องมา อยู่ไร่อยู่สวนนี่แหละตามภาษาคนบ้านนอกบ้านนา อันนี้ก็หัวมัน